หญ้าเยอะอะไรของเขานะคะมันก็จะปลูกต้นไม้ก็ชอบปลูกต้นไม้เนาะ เป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบได้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มายืนตรงนี้เย็นสบายค่ะไม่ว่าจะเป็นกลางวันก็คลายร้อนได้นะคะตรงเนี้ย ไฟชอบเดินสองสระเอาไว้ให้น้ำพืช ผัก หญ้าเยอะอะไรของเขานะคะมันก็จะปลูกต้นไม้ก็ชอบปลูกต้นไม้เนาะ เป็นสิ่งเข้ามานั่งเล่นๆมีกระท่อม เขาจะทำกระท่อมไว้ให้นั่งเล่นนะคะนู่นค่ะเห็นหลังคาไหมคะนั่นแหละค่ะ สปริงเกอร์เดินเข้ามานั่งเล่นๆมีกระท่อม เขาจะทำกระท่อมไว้ให้นั่งเล่นนะคะนู่นค่ะเห็นหลังคาไหมคะนั่นแหละค่ะ สปริงเกอร์สองสระเอาไว้ให้น้ำพืช ผัก หญ้าเยอะอะไรของเขานะคะมันก็จะปลูกต้นไม้ก็ชอบปลูกต้นไม้เนาะ เป็นสิ่งที่ดีค่ะต้นไม้ให้ความร่มรื่นร่มเย็น สิ่งที่ดีนะ มีเนื้อที่หลังบ้านเยอะๆต่างจังหวัดก็อย่างนี้ค่ะจะดีตรงนี้แหละ มีเนื้อที่ท้องตลาดเป็นต้นไม้เศรษฐกิจนะคะเพื่อนๆแล้วก็เป็นต้นไม้ อนาคตนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ปลูกวันนี้ใช้งานได้เลยนะ ดูยอดของเขาค่ะเพื่อนๆเขาที่สมบูรณ์แบบได้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มายืนตรงนี้เย็นสบายค่ะไม่ว่าจะเป็นกลางวันก็คลายร้อนได้นะคะตรงเนี้ย ไฟชอบเดินตามกฎหมายนะ เห็นไหมคะสวยงามค่ะ ไม่ค่อยได้เห็นนะคะนอกจากว่าเขาจะปลูกเป็นที่เป็นทางแต่แล้วทำไมเขามีกิ่งก้านสาขายาวเหมือนต้นดอกไม้อะคะ ตานะเพื่อทุกเช้า เขาก็จะให้น้ำแบบนี้นะคะทุกสิ่งอย่าง ในนี้ไม่ว่าจะเป็นหญ้าต้นไม้ คนเข้ามานั่งเล่นๆมีกระท่อม เขาจะทำกระท่อมไว้ให้นั่งเล่นนะคะนู่นค่ะเห็นหลังคาไหมคะนั่นแหละค่ะ สปริงเกอร์ตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยคลิปนี้ยายไฝมาให้ดูต้นประดู่ตามกฎหมายนะ เห็นไหมคะสวยงามค่ะ ไม่ค่อยได้เห็นนะคะนอกจากว่าเขาจะปลูกเป็นที่เป็นทางสวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ก็คืออีก ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่เป็นต้นไม้เศรษฐกิจหรือ ตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยคลิปนี้ยายไฝมาให้ดูต้นประดู่ขยันมากมาก ใครก็เอาไปนำไปเป็นตัวอย่างได้นะคะแต่แล้วทำไมเขามีกิ่งก้านสาขายาวเหมือนต้นดอกไม้อะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ก็คืออีก ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่เป็นต้นไม้เศรษฐกิจหรือ ปรับใช้ในชีวิตบั้นปลายชีวิตของพวกเราได้ว่า เราต้องปลูกอะไรยังไงและต้องใช้วิธีแบบไหนต้นไม้เขาถึงจะ มีชีวิตขยันมากมาก ใครก็เอาไปนำไปเป็นตัวอย่างได้นะคะยายไฟก็เพิ่งเห็นว่าทำไมต้นประดู่เขามี นี่ค่ะ กิ่งก้านของเขาทำไมมันยาวเฟื้อยอย่างนี้ <laughs> ต้นไม้เศรษฐกิจชนิดหนึ่งตาเขาปลูกเอาไว้ค่ะเพื่อนๆปลูกเอาไว้คลิปนี้สวัสดีจ้าคือต้นประดู่นะคะเพื่อน ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำหน้าแล้งก็มีน้ำตลอด เพราะบ้านนี้เขาจะมีสระสองของเขา นะคะ ห้ามทำลายด้วยนะคะคล้ายๆกับว่าเป็นต้นไม้อนุรักษ์นะคะเพื่อนนะนี่ดูใบของเขาค่ะ ประโยชน์เยอะแยะมากมายนะใบเล็กๆคลิปนี้สวัสดีจ้า ต้นไม้เศรษฐกิจชนิดหนึ่งตาเขาปลูกเอาไว้ค่ะเพื่อนๆปลูกเอาไว้ที่เยอะๆเราปลูกของในบ้านได้นะคะ เห็นไหมคะคือความ พิเศษพิศวงของคนแก่ ขยันมากมาก ใครก็เอาไปนำไปเป็นตัวอย่างได้นะคะขยันมากมาก ใครก็เอาไปนำไปเป็นตัวอย่างได้นะคะ ไปก็งงว่าต้นอะไรตอนแรกคิดว่าต้นดอกไม้ ตาเขาบอกว่าต้นประดู่ นะคะเพื่อนๆ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจเป็นต้น ไปก็งงว่าต้นอะไรตอนแรกคิดว่าต้นดอกไม้ ตาเขาบอกว่าต้นประดู่ นะคะเพื่อนๆ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจเป็นต้นสวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ก็คืออีก ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่เป็นต้นไม้เศรษฐกิจหรือ ไปก็งงว่าต้นอะไรตอนแรกคิดว่าต้นดอกไม้ ตาเขาบอกว่าต้นประดู่ นะคะเพื่อนๆ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจเป็นต้นก็ได้รับน้ำชุ่มชื่นทุกวันค่ะ ต้นกล้วยก็เคี้ยวชอุ่มต้นหญ้าก็เคี้ยวชอุ่ม ด้วยการให้น้ำของที่สมบูรณ์แบบได้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มายืนตรงนี้เย็นสบายค่ะไม่ว่าจะเป็นกลางวันก็คลายร้อนได้นะคะตรงเนี้ย ยายไฟชอบเดินยายไฟก็เพิ่งเห็นว่าทำไมต้นประดู่เขามี นี่ค่ะ กิ่งก้านของเขาทำไมมันยาวเฟื้อยอย่างเงี้ย <laughs> แต่หนาเป็นร่มเงาได้ เขาชื่อต้นประดู่ค่ะเพื่อนๆต้นประดู่เป็นต้นไม้ที่มีราคาสูง แต่คล้ายๆกับว่าเป็นต้นไม้อนุรักษ์นะคะเพื่อนๆนะนี่ดูใบของเขาค่ะ ประโยชน์เยอะแยะมากมายนะใบเล็กๆตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยคลิปนี้ยายไฝมาให้ดูต้นประดู่ท้องตลาดเป็นต้นไม้เศรษฐกิจนะคะเพื่อนๆแล้วก็เป็นต้นไม้ อนาคตนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ปลูกวันนี้ใช้งานได้เลยนะ ดูยอดของเขาค่ะเพื่อนๆเขาคล้ายๆกับว่าเป็นต้นไม้อนุรักษ์นะคะเพื่อนๆนะนี่ดูใบของเขาค่ะ ประโยชน์เยอะแยะมากมายนะใบเล็กๆไม้อนาคตปลูกไว้ให้ลูกหลานนะคะเป็นต้นไม้ที่มีราคาและก็ เป็นต้นไม้ที่ เขาเรียกอะไรตามที่ดีค่ะต้นไม้ให้ความร่มรื่นร่มเย็น สิ่งที่ดีนะ มีเนื้อที่หลังบ้านเยอะๆต่างจังหวัดก็อย่างนี้ค่ะจะดีตรงนี้แหละ มีเนื้อที่ที่สมบูรณ์แบบได้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มายืนตรงนี้เย็นสบายค่ะไม่ว่าจะเป็นกลางวันก็คลายร้อนได้นะคะตรงเนี้ย ยายไฝชอบเดินตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยคลิปนี้ยายไฝมาให้ดูต้นประดู่แต่แล้วทำไมเขามีกิ่งก้านสาขายาวเหมือนต้นดอกไม้อะคะ แต่หนาเป็นร่มเงาได้ เขาชื่อต้นประดู่ค่ะเพื่อนๆต้นประดู่เป็นต้นไม้ที่มีราคาสูง ตา <laughs> ยายไฝก็งงว่าต้นอะไรตอนแรกคิดว่าต้นดอกไม้ ตาเขาบอกว่าต้นประดู่ นะคะเพื่อนๆ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจเป็นต้นเห็นไหมต้นสักทองต้นกล้วยต้น ยูคาหรือต้นประดู่นะคะเพื่อน ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำหน้าแล้งก็มีน้ำตลอด เพราะบ้านนี้เขาจะมีสระสองเห็นไหมคะสปริงเกอร์ให้น้ำทุกวัน นู่นค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือต้นของเขายังไม่ใหญ่มากค่ะ ตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยคลิปนี้ยายไฝมาให้ดูต้นประดู่ที่เยอะๆเราปลูกของในบ้านได้นะคะ เห็นไหมคะคือความ พิเศษพิศวงของคนแก่ ตานะเพื่อทุกเช้า เขาก็จะให้น้ำแบบนี้นะคะทุกสิ่งอย่าง ในนี้ไม่ว่าจะเป็นหญ้าต้นไม้ คลิปนี้สวัสดีจ้าสิ่งที่ดีค่ะต้นไม้ให้ความร่มรื่นร่มเย็น สิ่งที่ดีนะ มีเนื้อที่หลังบ้านเยอะๆต่างจังหวัดก็อย่างนี้ค่ะจะดีตรงนี้แหละ มีเนื้อที่ดีค่ะต้นไม้ให้ความร่มรื่นร่มเย็น สิ่งที่ดีนะ มีเนื้อที่หลังบ้านเยอะๆต่างจังหวัดก็อย่างนี้ค่ะจะดีตรงนี้แหละ มีเนื้อที่เยอะๆเราปลูกของในบ้านได้นะคะ เห็นไหมคะคือความ พิเศษพิศวงของคนแก่ เห็นไหมคะสปริงเกอร์ให้น้ำทุกวัน นู่นค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือต้นของเขายังไม่ใหญ่มากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่ก็คืออีก ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่เป็นต้นไม้เศรษฐกิจหรือ คล้ายๆกับว่าเป็นต้นไม้อนุรักษ์นะคะเพื่อนๆนะนี่ดูใบของเขาค่ะ ประโยชน์เยอะแยะมากมายนะใบเล็กๆคือต้นประดู่นะคะเพื่อน ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำหน้าแล้งก็มีน้ำตลอด เพราะบ้านนี้เขาจะมีสระสองที่เยอะๆเราปลูกของในบ้านได้นะคะ เห็นไหมคะคือความ พิเศษพิศวงของคนแก่ ยายไฟก็เพิ่งเห็นว่าทำไมต้นประดู่เขามี นี่ค่ะ กิ่งก้านของเขาทำไมมันยาวเฟื้อยอย่างนี้ <laughs> สิ่งที่ดีค่ะ ต้นไม้ให้ความร่มรื่นร่มเย็น สิ่งที่ดีนะ ถ้ามีเนื้อที่หลังบ้านเยอะๆ ต่างจังหวัดก็อย่างนี้ค่ะ จะดีตรงนี้แหละ มีเนื้อถูนะคะเพื่อนๆนะ สนับสนุนยายไฟได้โดยการรับชมโฆษณาให้จบด้วยนะคะ กดหัวใจกดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ค่ะ ไว้คลิปหน้าเจอกันค่ะเพื่อนๆ แต่หนาเป็นร่มเงาได้ เขาชื่อต้นประดู่ค่ะเพื่อนๆ ต้นประดู่เป็นต้นไม้ที่มีราคาสูง ตามสองสระเอาไว้ให้น้ำพืช ผัก หญ้าเยอะอะไรของเขานะคะเขาจะปลูกต้นไม้เขาชอบปลูกต้นไม้เนาะ เป็นสิ่งสอง